นี่เราจะมา birthday เพื่อนทิ้งนะนี่ซื้อของ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy
เป็นพูม่า ตัวนี้ของมอบให้กับเพื่อน
Happy birthday.
ส่วนคันนี้ รถเบนซ์ สีชมพูขี่ได้ เท่เกิน
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมด มันมีของใช้ของเล่นของกินนี่ ส้มสองลูก อร่อยเกิน เรามอบเลยปีนี้มีแต่ความสุข
มึงรีวิวรองเท้า Happy Happy birthday Happy birthday to you. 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 Happy birthday to you. ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจ